เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า roo นะครับ ก็วันนี้นะครับ ตัวเกม roo หรือว่า Ragnarok Origin นะครับ จะทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ sea เร็วๆนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบเกม Ragnarok นะครับ ก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันที่น่าจะโอเคและก็สมดุลที่สุดแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆสายฟรีและสายเติมน้อยหรืองบประมาณน้อยนะครับ สามารถเข้าไปเล่นหรือว่าเข้าไปต่อสู้กับสุลต่านหรือว่าคนที่เติมเงินค่อนข้างเยอะได้นะครับ เป็นเอาเรียกง่ายๆว่าเป็น Ragnarok เวอร์ชันที่สามารถเล่นกับคนที่เติมเยอะได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบๆกันมานะครับ Ragnarok เวอร์ชันอื่นๆนะครับ เมื่อเราเล่นไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถสู้กับสุลต่านได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถตีบอสได้นะครับ เพราะว่าสุลต่านจะไปกินหมดนะครับสำหรับ roo นะครับ เราไม่จำเป็นต้องตีบอสให้ขึ้นอันดับนะครับ เราสามารถได้อาวุธบอสหรือว่าของบอสได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเพจกันนะครับ ก็เพจทาง Ragnarok Origin Thailand นะครับ เพิ่งจะทำการเปิดเมื่อไม่นานมานี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับเพจ Ragnarok Origin Thailand นะครับเขาก็เพิ่งสร้างมาเนาะนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการอัปเกรดหรือว่าอัปเดตรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปหน้าปกนะครับ เมื่อ สี่ วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีเหล่าสตรีมเมอร์นะครับ ไปคอมเมนต์กันมากมายเลยนะครับ มีหลายช่องนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ ที่เขามาคอมเมนต์อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพจของ Ragnarok นะฮะใครที่อยากเล่นเกมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพจไปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามีข่าวมาอัปเดตเราเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Ragnarok Origin นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าภายในตัวเกมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะมีตัวละครผู้หญิงและผู้ชายให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นตัวละครผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับอ่ะผมขอเลือกเป็นผู้ชายแล้วกันนะครับ เอาเป็นหน้านี้แล้วกันเนาะแล้วก็ อ่ะ เอางี้เลยนะครับ ง่ายๆไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวละคร เมื่อเราทำการเข้าสู่เกมแล้วนะครับ เกมก็จะมี cutscene ให้เราดูนะครับว่าหลักๆแล้วนะครับ รูปภาพและความสวยงามของเกมนี้เป็นยังไงนะครับ อาจจะสู้ Ragnarok ภาคอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ Ragnarok Origin นะครับ เป็น Ragnarok ภาคแรกๆนะครับ ที่เปิดมานานแล้วนะครับ แต่เซิร์ฟ sea เพิ่งจะเข้านะครับ ส่วน Ragnarok ภาคอื่นนะครับ จะเป็นเวอร์ชันใหม่กว่า หรือว่าอัปเกรดในส่วนของกราฟิกใหม่กว่านะครับ แต่สำหรับเกมนี้ก็เพิ่งจะเอามาให้เล่นนะครับ แต่จริงๆแล้วภาพมันสวยนะนะครับ เพื่อนๆทุกคน ภาพมันสวยนะ ทุกคนดูดิ นะครับ ภาพสวยมากนะครับ ดู โอ้โห เป็นไง นะครับ ผมมองว่าภาพสวยนะครับ ถึงมันจะสู้บางเกมไม่ได้ แต่ผมมองว่าภาพสวยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบชอบความคลาสสิกของ เอ่อ Ragnarok นะครับ ก็นี่เลย Origin เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ อ่ะ ตอนนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่า NutserX ละกันนะครับ NutserX ได้ไหม โอเคได้ครับไปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมก็จะมี ยู ไอ นะครับที่ค่อนข้างจะคลาสสิกนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูเบื้องต้นแล้วกันทำ quest ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับก็ในส่วนหลักนี้นะครับมันจะต้องคุยนานนิดนึงนะครับสำหรับการสร้างตัวละครแรกๆนะครับสำหรับเกมนี้นี่โอ้โหภาพสวยนะทุกคนเอาจริงปะนะครับอันนี้ก็ให้เราทำการ คุย quest ไปนะครับกด skip ไม่ได้ด้วยนะครับถ้าเป็นในส่วนของการคุยนะครับ นี่ก็ up level แล้วเนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระบบการตี monster นะครับจะน่าเล่นแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้เราทำ quest ไปก่อนแล้วกันนะครับเดินตาม เอ็น พี ซี ไปก่อนแต่มองแล้วนะครับโดยรวมแล้วนะเพื่อนๆทุกคน ภาพมันสวยนะภาพมันสวยนะ เออภาพมันสวยนะครับทุกคนแล้วก็ให้อารมณ์คลาสสิกมากๆเลยชอบว่ะนะครับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับเซิร์ฟ sea เดี๋ยวเราเจอกันก็มีหลายๆช่องนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับมีสตรีมเมอร์หลายๆช่องเลยนะครับที่มาทำการเล่นด้วยกันยังไงก็ฝากติดตามช่องผมไปด้วยกันนะครับสำหรับ Ragnarok Origin Thailand นะครับ Server C นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากผลงานของผมไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันสำหรับเกม Ragnarok นะครับใครที่ชอบก็กดติดตามไปได้เลยนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปดูการตี monster กันเลยแล้วกันนะครับไปเลยตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของของแจกนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเล่นเกม Ragnarok Origin ครั้งแรกสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับเขาก็จะแจกของให้ประมาณนี้นะครับดูดิของเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับหรือเซิร์ฟเวอร์ sea นะครับจะทำการแจกแบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมกดรับเลยแล้วกันนะครับ นี่ได้ของมามากมายนะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับอันนี้ผมก็มาลองรีวิวให้ดูนะครับสำหรับเบื้องต้นสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับรอการเปิดสำหรับเซิร์ฟเวอร์ sea นะครับเมื่อเปิดแล้วนะครับน่าจะมีภาษาไทยนะครับเห็นหลายๆท่านเขาบอกมานะครับอ่ะตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการโจมตี monster นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ให้ทำการตีกระต่ายนะครับทั้งหมดห้าตัวไปดูกันเลยตึบ ตึบอื้อหืออื้อหือโอ้โหดีนะ อันนี้ดีอันนี้ดีนะครับผมชอบว่ะตีแล้วแบบเลขขึ้นเหมือน Ragnarok อ่าใน พี ซี เลยนะครับ รู้สึกว่าคลาสสิกดีนะฮะ เออว่ะแจ๋วแจ๋วนะครับ ใครชอบความคลาสสิกแล้วก็เพราะ แล้วก็ภาพที่ทำการอัปเกรดมาให้มีความสวยแล้วก็สามมิติมากขึ้นนะครับก็ผมบอกเลยว่าเกมนี้แม่ง ของจริงว่ะนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าความเหลื่อมล้ำค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่าใครๆก็สามารถล่าบอสได้นะครับอันนี้ดีมากนะครับสำหรับ Ragnarok นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังใหม่นะครับสำหรับเกม Ragnarok เนาะเพราะว่ามันก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะแล้วก็ระบบอาชีพนะครับผมยังไม่ได้ทำมาให้ดูนะก็ตอนนี้ผมยังเป็นโนวิดอยู่นะครับก็คือยังไม่มีอาชีพนะครับเราต้องเลเวลเก็บเลเวลแล้วเก็บ job ก่อนนะครับถึงจะทำการเปลี่ยนอาชีพได้นะครับอาชีพก็จะมีทั้งหมดประมาณห้าอาชีพนะครับ ประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้มัน สองจุดศูนย์ แล้วมันมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนั้นไปก่อนละกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมตามเกมไม่ทันแล้วนะครับ ก็มีประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็แยกย่อยไปอีกนะครับสำหรับใครที่ชอบ Ragnarok ก็น่าจะรู้นะครับ ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ รูปแบบเกมแล้วก็ ยู ไอ แล้วก็ในส่วนของความน่าเล่นภาพกราฟิกยังไงก็สุดๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ Ragnarok Origin นะครับสำหรับผมแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับเกมมือถือเนาะนะครับ ก็เล่นให้ดูประมาณนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดรีวิวน้อยไปนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็มารีวิวให้ดูแรกๆก่อนละกันนะครับสำหรับ Ragnarok Origin นะครับ เดี๋ยวเจอกัน Server sea นะครับ แล้วถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะอัปเกรดตัวละครนี้แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนดูอีกนะครับ ว่ารูปแบบ skill หรือว่าอะไรต่างๆ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับใครที่มี ไอ ดี มาให้รีวิวก็ยินดีนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้านล่างไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Ragnarok Origin นะครับ ใครอยากเล่น Server sea เจอกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน ขอบคุณครับ